วัดเทพศิรินทร์ วัดเทพศิรินทร์เนี่ยสร้างต้นรัชกาลที่ 5 นะฮะ สมเด็จพระเทพศิรินทร์เป็นแม่รัชกาลที่ 5 แล้วท่านก็สวรรคตตั้งแต่รัชกาลที่ 5 ยังเป็นเด็กอยู่นะฮะ เมื่อรัชกาลที่ 5 เป็นพระเจ้าแผ่นดินขึ้นมา ท่านก็ สร้างวัดให้แม่นะครับ ชื่อวัดเทพศิรินทร์เพราะฉะนั้น พี่น้องท้องเดียวกันกับท่านจึงมาช่วยกันสร้างวัดนี้นะฮะก็มีเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์จันทรมณฑลจาตุรนต์รัศมีและภาณุรังสีสว่างวงศ์เป็นต้นสกุล รัชกาลที่ 5ก็ไม่ต้องท่านก็มีลูกเยอะแยะนะฮะเจ้าฟ้าจันทรมณฑลเป็นผู้หญิงตายแต่เด็กไม่มีลูก เจ้าฟ้าจตุรนต์รัศมีนี้ ต้นราชสกุลจักรพันธ์ทั้งหลายนะฮะหม่อมเจ้าเพ็ญสิริจักรพันธ์เนี่ยเป็นหลานปู่อย่างนี้เป็นต้นนะฮะแล้วก็ภาณุรังสีสว่างวงศ์ก็ต้นราชสกุลภาณุพันธ์เพราะฉะนั้นพวกราชสกุลจักรพันธ์กับภาณุพันธ์เนี่ยเขาทำบุญวันนี้เพราะ